ช่องนิทานฟังดี ขอเสนอนิทานเรื่อง หญิงงามใจคด ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายหนึ่ง มีหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่างามตา เธอเป็นที่กล่าวขานในหมู่บ้านว่าเป็นหญิงที่งดงามที่สุด ใบหน้าของเธอช่างอ่อนหวาน ผิวขาวเนียนราวกับน้ำนม ดวงตากลมโตเปล่งประกายชวนมอง ทุกครั้งที่เธอเดินผ่าน ชายหนุ่มในหมู่บ้านต่างหยุดมองด้วยความหลงไหล งามตาเกิดในครอบครัวที่ยากจน พ่อของเธอชื่อนายกล้า เป็นชาวนา และแม่ชื่อนางบุญช่วย เป็นแม่บ้านที่ขยันขันแข็ง ทั้งสองทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงลูกๆ ซึ่งมีทั้งหมด4 คน งามตาเป็นลูกคนที่3 มีพี่ชาย2 คนชื่อไกรและแกร่ง ส่วนคนสุดท้องคือน้องสาวชื่อแก้มใส ชีวิตในวัยเด็กของงามตาไม่ได้สุขสบาย เหมือนรูปลักษณ์ที่งดงามของเธอ ครอบครัวของเธอต้องดิ้นรนทำงานหนักในทุกๆวัน แต่แม้จะยากจน งามตากลับได้รับความรักและการเอาใจใส่จากพ่อแม่เสมอ ในวัยเด็ก งามตาเคยถูกเปรียบเทียบกับพี่ชายและน้องสาวเสมอ เพราะแม้พี่ชายทั้งสองจะช่วยงานในนาและในบ้านอย่างขยันขันแข็ง แต่งามตากลับถูกปล่อยให้ทำงานเบาๆ และได้รับการปกป้องจากพ่อแม่อย่างเห็นได้ชัด ด้วยเหตุนี้ พี่ชายทั้งสองและน้องสาวจึงเริ่มห่างเหินจากงามตาอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเติบโตขึ้น งามตาเริ่มหลงในความงามของตัวเอง เธอเริ่มใช้รูปลักษณ์ของเธอเพื่อดึงดูดความสนใจจากชายหนุ่มในหมู่บ้าน บ่อยครั้งที่เธอใช้คำพูดหวานๆและรอยยิ้มอ่อนโยน เพื่อให้พวกเขายอมทำตามสิ่งที่เธอต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยทำงานในบ้าน หรือแม้กระทั่งให้เงินทอง แม้จะมีหลายคนในหมู่บ้านที่เริ่มเห็นธาตุแท้ของงามตา แต่เธอกลับไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น เธอคิดว่าความงามของเธอเป็นอาวุธที่ไม่มีใครต้านทานได้ แต่ในใจลึกๆ งามตารู้สึกเหนื่อยล้าจากการแสดงตัวตนที่ไม่จริง เธอไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ได้รับมา เธอฝันถึงชีวิตที่หรูหรา และความสุขที่มากกว่าการเป็นหญิงสาวธรรมดาในหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบเริ่มคึกคักเมื่อมีข่าวลือว่ามีชายหนุ่มผู้มั่งคั่งย้ายเข้ามาอาศัยในหมู่บ้านนี้ คุณโชนหรือชื่อเต็มว่าโชนพลพิชัยวัฒนา เป็นลูกชายของเศรษฐีใหญ่จากตัวเมือง เขาเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อของเขาชื่อคุณพิชัย เป็นเจ้าของกิจการค้าไม้ขนาดใหญ่ในภูมิภาค ส่วนแม่ชื่อคุณหญิงศรีแพร เป็นหญิงผู้เพียบพร้อมทั้งกิริยาและการศึกษา คุณโชนเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว แม้จะเติบโตมาท่ามกลางความมั่งคั่ง แต่เขากลับมีนิสัยอ่อนโยนและไม่ยึดติดกับทรัพย์สิน เขาใช้ชีวิตเรียบง่าย และชอบช่วยเหลือคนยากจน เมื่อเขาตัดสินใจ ย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ เขาเลือกซื้อบ้านเก่าหลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในทำเลเงียบสงบ และปรับปรุงให้เป็นที่พักอาศัย เมื่อคุณชนย้ายเข้ามา เขากลายเป็นที่สนใจของชาวบ้านทันที ด้วยรูปลักษณ์ที่สุภาพ ดูภูมิฐาน และรอยยิ้มที่เป็นมิตร ชาวบ้านต่างพากันชื่นชม และเล่าลือถึงความใจดีของเขา แต่คนที่สนใจเขาเป็นพิเศษคืองามตา งามตารู้ดีว่านี่คือโอกาสที่เธอรอคอยมาตลอด ชายหนุ่มผู้มั่งคั่ง และมีอนาคตที่สดใสเช่นนี้ อาจเป็นคำตอบของชีวิตที่เธอใฝ่ฝัน เธอเริ่มวางแผนอย่างแยบยลเพื่อเข้าใกล้คุณโชน วันหนึ่ง งามตาแซงทำเป็นเดินผ่านบ้านของคุณโชนโดยบังเอิญ เมื่อเห็นคุณโชนกำลังทำสวนอยู่ เธอจึงหยุดทักทายด้วยท่าทางอ่อนหวาน น้ำเสียงของเธอช่างไพเราะจนทำให้คุณโชนรู้สึกประทับใจในทันที หลังจากนั้น เธอเริ่มหาโอกาสไปเยี่ยมเยียนบ้านของเขาเป็นประจำ ไม่ว่าจะอ้างว่ามาเอาผักผลไม้ หรือมาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับงานฝีมือ งามตาแซงทำตัวเป็นหญิงสาวที่อ่อนโยนมีน้ำใจ และแสดงออกถึงความใส่ใจในตัวคุณโชน เธอคอยทำอาหารไปให้ หรือช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆ จนคุณโชนเริ่มมองเธอในแง่บวก เขาคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงที่จริงใจและอ่อนน้อม ในเวลาไม่นาน ความงดงามและเสน่ห์ของงามตาก็ทำให้คุณโชนหลงไหลเขามองไม่เห็นข้อบกพร่องของเธอ หรือข้อเสียที่เธออาจมี เพราะในสายตาของเขา งามตาคือผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ หลังจากคบหาดูใจกันไม่นาน คุณโชนตัดสินใจขอเธอแต่งงาน เขาเชื่อว่า งามตาจะเป็นคู่ชีวิตที่ดี และช่วยเติมเต็มความฝันของเขา ส่วนงามตาแม้จะยิ้มรับคำขอแต่งงานด้วยความปลาบปลื้ม แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน เธอเห็นภาพชีวิตที่หรูหราในอนาคต และคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้นจากความยากจน หลังจากการแต่งงานที่ยิ่งใหญ่และเป็นที่พูดถึงไปทั่วหมู่บ้าน ชีวิตคู่ของคุณโชนและงามตาก็เริ่มต้นขึ้น คุณโชนมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่งามตาต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับราคาแพง เสื้อผ้าหรูหรา หรือเฟอร์นิเจอร์ชั้นดีเพื่อประดับบ้าน แต่สิ่งที่คุณโชนไม่ทันสังเกตคือ หลังจากได้สิ่งที่ต้องการ งามตาเริ่มเผยธาตุแท้ของตัวเอง เธอกลายเป็นหญิงสาวที่ฟุ่มเฟือย ไม่สนใจความเรียบง่ายที่เคยเป็นคุณลักษณะของสามี เธอใช้จ่ายเงินโดยไม่คิดถึงอนาคต และมักบ่นหากคุณโชนไม่สามารถหาสิ่งที่เธอต้องการได้ตามใจ นอกจากความฟุ่มเฟือยแล้วงามตายังเริ่มแสดงความไม่ใยดีต่อคุณชนอย่างชัดเจน เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเข้าร่วมงานเลี้ยงในหมู่บ้าน และมักพูดจาดูถูกคุณชนว่าเขาเป็นเพียงชายธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษ หากไม่ใช่เพราะทรัพย์สมบัติของครอบครัว ในเวลาเดียวกัน งามตาแอบกลับไปติดต่อกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เธอเคยหลอกลวงมาก่อน ชายคนนี้ชื่อว่าสมชาย เป็นชายหนุ่มที่เคยหลงรักงามตาจนหมดใจ แต่ก็ถูกเธอทิ้งไปเมื่อเห็นว่าเขาไม่มีทรัพย์สินหรือฐานะที่ดีพอ สมชายยังคงหลงไหลในงามตา แม้จะรู้ว่าเธอแต่งงานแล้ว งามตาใช้เสน่ห์ของตัวเองหลอกล่อสมชายอีกครั้ง เธออ้างว่าชีวิตแต่งงานของเธอไม่มีความสุข และบอกว่ายังมีความรู้สึกดีๆ ให้เขาอยู่ การกระทำของงามตาทำให้สมชายกลับมาติดพันเธออีกครั้ง พวกเขาเริ่มแอบพบกันในที่ลับตาคน แต่ความลับไม่มีในโลก ชาวบ้านที่คอยจับตามองชีวิตของงามตา เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ บางคนพบว่างามตาแอบออกจากบ้าน ในเวลาค่ำคืนบางคนเห็นเธอพูดคุยกับสมชายในมุมลับตา ชื่อเสียงของงามตาที่เคยเป็นที่ยกย่องเริ่มถูกตั้งคำถาม คุณชนเองเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในตัวภรรยา แม้เขาจะพยายามมองโลกในแง่ดี และหวังว่าสิ่งต่างๆ จะดีขึ้น แต่ความเย็นชาของงามตา และข่าวลือจากชาวบ้านเริ่มทำให้เขาสงสัย ชีวิตคู่ที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบในสายตาคนภายนอกกำลังกลายเป็นเหมือนบ้านที่สร้างบนพื้นทราย ทุกอย่างเริ่มสั่นคลอน และความจริงที่งามตาเก็บซ่อนเอาไว้ใกล้จะถูกเปิดเผย ในคืนหนึ่งที่เงียบสงบ แต่แสงจันทร์กลับส่องสว่างเกินกว่าที่งามตาจะหลบเลี่ยงสายตาของผู้คนได้ งามตาและสมชายแอบนัดพบกันที่ท้ายหมู่บ้าน บริเวณศาลาร้างริมคลอง ทั้งสองนั่งพูดคุยกันด้วยความสนิทสนม แต่ท่าทีที่ใกล้ชิดเกินไปของพวกเขากลับไม่พ้นสายตาของชาวบ้านที่บังเอิญผ่านมา เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นในวันถัดมา ข่าวลือเรื่องงามตากับชายลับๆ แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน แต่ละคนต่างพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมุมของตัวเอง บางคนบอกว่า เห็นทั้งสองคนจับมือกัน บางคนบอกว่า ได้ยินเสียงหัวเราะของงามตาที่ดูไม่เหมาะสม ข่าวลือนี้ในที่สุดก็มาถึงหูของคุณโชน เขารู้สึกตกใจและผิดหวังอย่างมากในตอนแรก แต่ยังพยายามให้โอกาสภรรยา เขาคิดว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพียงความเข้าใจผิด แต่ความสงสัยก็ยังไม่หายไป วันหนึ่ง คุณโชนตัดสินใจเผชิญหน้ากับงามตา เขาเลือกเวลาที่เธอกลับจากงานเลี้ยงของชาวบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เขามองเธอด้วยสายตาเย็นชาและถามตรงๆว่า
งามตา มีอะไรที่เธออยากจะบอกฉันไหม
งามตาที่ไม่เคยคิดว่าคุณโชนจะรู้เรื่องนี้ถึงกับนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ ก่อนจะรีบตอบด้วยน้ำเสียงสั่นๆ
ฉันไม่เข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร
แต่คุณโชนไม่ปล่อยให้เธอหลบเลี่ยง เขาเล่าข่าวลือที่เขาได้ยินมาจากชาวบ้าน และถามเธอด้วยน้ำเสียงจริงจัง
ฉันได้ยินว่าคืนก่อน เธอไปพบกับชายคนหนึ่งที่ท้ายหมู่บ้าน เรื่องนี้จริงไหม
งามตาพยายามแก้ตัวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เธอบอกว่าเธอไปพูดคุยกับสมชายเพราะเป็นเพื่อนเก่า และไม่ได้มีอะไรเกินเลย แต่ท่าทีที่กระสับกระส่ายของเธอทำให้คุณโชนเริ่มสงสัย ในที่สุด หลักฐานที่แน่ชัดก็ถูกนำมาเปิดเผยโดยชาวบ้านคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ในคืนนั้น และยืนยันว่าทั้งสองคนมีท่าทางสนิทสนมกันเกินกว่าจะเป็นเพียงเพื่อนธรรมดา คุณโชนที่ได้ฟังทั้งหมดรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น
งามตา ฉันไว้ใจเธอ แต่สิ่งที่เธอทำกลับเป็นการทรยศต่อความรักของฉัน
เสียงของคุณโชนสั่นเครือ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด งามตาพยายามร้องขอให้คุณโชนให้อภัย แต่ความจริงทั้งหมดมันชัดเจนเกินไป คุณโชนจึงตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาประกาศเลิกกับงามตา และให้เธอออกจากบ้านทันที เมื่อคุณโชนพูดจบ งามตาก็ทรุดตัวลงร้องไห้ เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอทำไว้ทั้งหมดได้ทำลายชีวิตแต่งงานของตัวเองจนหมดสิ้น หลังจากคุณโชนตัดสินใจเลิกกับงามตา เรื่องราวทั้งหมดกลายเป็นที่รับรู้ในหมู่ชาวบ้าน งามตาที่เคยเป็นหญิงสาวผู้เป็นที่รัก และเป็นที่หมายปองของใครหลายคน กลับกลายเป็นเป้าหมายของคำวิจารณ์และการดูถูก ชาวบ้านที่เคยยกย่องในความงามของงามตาเริ่มมองเธอในอีกมุมหนึ่ง หลายคนกล่าวว่าความงามภายนอกไม่สำคัญ หากจิตใจเน่าเฟะ งามตาที่เคยมีเพื่อนฝูงล้อมรอบ และชายหนุ่มคอยช่วยเหลือ ตอนนี้กลับไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เธอต้องย้ายออกจากบ้านของคุณโชน และกลับไปอยู่ที่กระท่อมเก่าของครอบครัว แต่แม้กระทั่งคนในครอบครัวเองก็ไม่สามารถมอบความรัก และการปลอบโยนให้เธอได้ พี่ชายและน้องสาวต่างมองเธอด้วยความผิดหวัง และพ่อแม่เองก็เพียงถอนหายใจเมื่อเห็นลูกสาวที่เคยถูกคาดหวังว่าจะนำเกียรติยศมาสู่ครอบครัว งามตาเริ่มใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เธอแทบไม่มีใครคุยด้วย และเสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในงานเลี้ยงก็เงียบหายไป เธอพยายามออกไปตลาดเพื่อซื้อของ แต่กลับพบว่าชาวบ้านพากันเมินหน้าหนี หรือไม่ก็พูดคุยกันอย่างตั้งใจให้เธอได้ยิน ในความเงียบเหงาของคืนวัน งามตานั่งอยู่คนเดียวในกระท่อมเล็กๆ ความทรงจำในอดีตผุดขึ้นมาในหัวของเธอ ภาพของคุณโชนที่ยิ้มอย่างอ่อนโยน ขณะมอบของขวัญวันแต่งงาน ภาพเขาที่นั่งซ่อมเก้าอี้ในบ้าน หรือคำพูดที่เขาเคยบอกว่างามตา เธอคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ทุกอย่างกลับกลายเป็นความทรมาน เธอเริ่มนึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป หากเธอไม่หลอกลวงคุณโชน หากเธอรู้จักพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี บางทีชีวิตแต่งงานของเธออาจยังคงสมบูรณ์อยู่ เธอเสียดายความรักที่คุณโชนมอบให้ และเสียดายโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตคู่กับเขาอย่างแท้จริง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ งามตาได้แต่ยอมรับผลของการกระทำของตัวเอง ชีวิตที่เธอเคยใฝ่ฝันถึงความหรูหราและความสุข กลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่อาจหลบหนี ในยามค่ำคืนที่มืดมิด งามตานั่งมองดวงจันทร์บนฟ้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอรู้ดีว่าตัวเองสูญเสียทุกสิ่งไปแล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงความทรงจำที่เจ็บปวด และชีวิตที่ต้องเริ่มต้นใหม่เพียงลำพัง หลังจากช่วงเวลาแห่งความทุกข์และความโดดเดี่ยว งามตาเริ่มตระหนักถึงความผิดพลาดที่ตัวเองเคยทำ เธอเข้าใจแล้วว่าความงามภายนอกที่เธอเคยภาคภูมิใจไม่สามารถค้ำจุนชีวิตได้ หากขาดจิตใจที่ดีและความจริงใจ เธอตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้จะเป็นเรื่องยากสำหรับเธอในช่วงแรก แต่เธอรู้ดีว่า นี่คือสิ่งที่ต้องทำเพื่อแก้ไขตัวเอง งามตาเริ่มจากการทำงานในไร่เล็กๆ ของครอบครัว เธอช่วยพ่อแม่เก็บผักหาบน้ำ และทำงานหนักอย่างไม่ปริปากบ่น ในระหว่างที่ทำงานหนักงามตาเริ่มเรียนรู้ถึงคุณค่าของความพยายามและความเสียสละ เธอเริ่มเข้าใจถึงสิ่งที่พ่อแม่ และพี่น้องของเธอต้องเผชิญมาตลอดชีวิต เธอไม่ได้มองเห็นตัวเองเป็นศูนย์กลางอีกต่อไป แต่พยายามมองคนอื่นด้วยความเห็นอกเห็นใจ เมื่อเวลาผ่านไป งามตาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองในสายตาของชาวบ้าน เธอไม่ได้เป็นหญิงสาวที่หยิ่งยโส และเห็นแก่ตัวอีกต่อไป เธอเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมของหมู่บ้าน ช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆ และแบ่งปันสิ่งที่เธอมีให้กับผู้ที่ต้องการ แม้ว่าในช่วงแรกชาวบ้านบางคนจะยังไม่เชื่อในความเปลี่ยนแปลงของงามตา แต่เมื่อพวกเขาเห็นความพยายาม และความจริงใจที่เธอแสดงออกอย่างต่อเนื่อง ความไว้วางใจและความเคารพก็ค่อยๆ กลับคืนมา งามตายังได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณโชนอีกครั้งในงานเลี้ยงของหมู่บ้าน เธอเข้าไปขอโทษเขาด้วยน้ำเสียงจริงใจ
คุณโชน ฉันรู้ว่าคำขอโทษของฉันอาจไม่มีความหมาย แต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันเสียใจจริงๆ กับสิ่งที่ฉันทำลงไป
คุณโชนมองเธอด้วยสายตาที่อบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความสุขุม เขาตอบกลับอย่างสุภาพ ผมยกโทษให้คุณงามตา แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ผมหวังว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คำพูดของคุณโชนทำให้งามตารู้สึกถึงความโล่งใจ แม้เธอจะรู้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขาไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่เธอก็ยินดีที่ได้คืนความไว้วางใจจากเขา เรื่องราวของงามตากลายเป็นบทเรียนให้กับชาวบ้าน หลายคนเล่าต่อกันว่า ความงามภายนอกที่ไม่มีจิตใจที่ดีรองรับจะนำไปสู่ความว่างเปล่าในชีวิต แต่ความงดงามที่แท้จริงคือการมีจิตใจที่ดี และการมอบความจริงใจให้กับคนรอบข้าง ในที่สุด งามตาก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบ เธอยังคงทำงานหนัก และมุ่งมั่นที่จะเป็นคนที่ดีกว่าวันเก่าๆ แม้ว่าจะไม่มีสิ่งใดสามารถย้อนเวลากลับไปได้ แต่เธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ และพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตที่เปลี่ยนไป